โศกนาฏกรรมในอ่างน้ำร้อน กาเบรียลคริสติน คุณแม่ชาวบราซิลอายุ 24 ปี ต้องเสียชีวิตอย่างน่าสลด หลังไปพักผ่อนกับชายคนหนึ่งที่เพิ่งรู้จักจากงานปาร์ตี้ ในโมเทลที่เมืองกุริติบา ทั้งคู่ลงแช่น้ำร้อนในอ่างด้วยกันเพื่อผ่อนคลาย ผ่านไปสักพักฝ่ายชายได้ลุกออกจากอ่างไป กาเบรียลเลือกที่จะแช่น้ำต่อ แต่แล้วเธอเกิดหมดสติไปในอ่างน้ำร้อน หลังจากศีรษะได้รับการกระแทก เมื่อเธอฟื้นขึ้นมากลับพบว่าร่างกายถูกน้ำร้อนลวกอย่างหนัก ผิวหนังหลุดออก เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ในสภาพบาดเจ็บสาหัส มีแผลน้ำร้อนลวกทั้งตัว ทำให้กาเบรียลต้องนอนห้อง ICU ถูกผ้าพันแผลไว้ทั่วร่างกายแบบมัมมี่ แม้ในตอนแรก ครอบครัวคิดว่าเธอกำลังจะฟื้นตัว แต่ในที่สุด เธอก็เสียชีวิตในอีก 6 วันต่อมา ด้วยภาวะหัวใจหยุดเต้น ทางครอบครัวของกาเบรียลยังคิดถึงสาเหตุโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีการตรวจสอบระบบควบคุมความร้อนของอ่างอาบน้ำที่โมเทลเพื่อหาสาเหตุ แล้วมันจะใช่การฆาตกรรมหรือไม่ เพราะชายคนที่ไปด้วยก็ยังไม่ถูกสอบปากคำแล้วการเสียชีวิตของกาเบรียลได้ทิ้งลูกชายวัย5 ขวบเอาไว้ให้กำพร้าแม่